โอกายาม่าประกาศแยกทางโมเมธนัชชาหลังรอดตกชั้นวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะโอกายาม่าซีกันประกาศแยกทางโมเมธนัชชาสุขสดเนื่องจากหมดสัญญาหลังรอดตกชั้นวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่นหลังจากโอกายาม่าซีกันต้นสังกัดของธนัชชาสุขสดบีหลังทีมชาติไทยรอดตกชั้นจากการเอาชนะกุนมะแบงกรีนวิงในรอบเพลย์ออฟสองนัดรวดได้สิทธิ์เล่นต่อวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นหนึ่งประเทศญี่ปุ่นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ล่าสุดเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของโอกายาม่าซีกันออกมาประกาศว่าโมเมธนัชชาสุขสดได้ออกจากสโมสรเนื่องจากหมดสัญญาพร้อมอวยพรให้โมเมพบกับสิ่งที่ดีที่สุดในอนาคตหลังจากร่วมกันต่อสู้มาอย่างหนักในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม สำหรับโมเมธนัชชาเป็นหนึ่งในแปดนักวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ผ่านเข้าไปคัดตัวเพื่อเข้าไปเล่นวอลเลย์บอลหญิงลีกเกาหลีใต้หรือโคโววีลีกและจะมีการคัดตัวผู้เล่นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ต้องติดตามต่อไปว่าสาวไทยรายนี้จะผ่านไปเล่นโคโววีลีกได้หรือไม่ติดตามเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับโมเมได้ในการแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม โดยโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม มีดังต่อไปนี้วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกา ไทยพบกับมาเลเซีย วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบกับอินโดนีเซีย วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบกับเมียนมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ